สวัสดีค่ะพี่น้อง ทักทายกับสาวตื้อกินเที่ยว สาวตื้อเอาภาพหิมะตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง อุ้ยหนาว snow มาอีกแล้วค่ะ snow ด้วยค่ะพี่น้องกำลังตกค่ะพี่น้องจ้า snow มาอีกแล้วอุ้ยหนาวหนาวลมมากเลยค่ะพี่น้อง โอ้ ลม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 โอ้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 ใส่เสื้อบางๆเองค่ะพี่น้องจ้า ว่าจะออกพาพี่น้องไปท้ายข้างนอกพี่น้องจ้าตู้เย็นน้อยสาวตื้อก็อยู่คือเก่าค่ะพี่น้องจ้า green smoothie นะคะ แล้วก็แกงขี้เหล็กค่ะพี่น้องจ้า ปิดไว้ปิดไว้เอาไว้ข้างนอกกันละค่ะพี่น้อง เพราะว่าไม่เป็นไรนะคะ <laughs> โอ้ยมาอีกแล้วค่ะ snow มาอีกแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายหลังบ้านกันเนาะค่ะเนาะกำลังตกค่ะพี่น้องกำลังตก ตกหนาอยู่ดินี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเอาร่มก็ได้จ้ะพี่น้องจ้า จ้าพี่น้องมาหลังบ้านเนาะจ้าเนาะ มาตามนัดค่ะพี่น้องที่สาวตื้อบอกว่าหิมะจะมาหิมะที่นี่จะมาช่วงเดือน เมษาเนาะจ้าเนาะเขาก็มาตามนัดค่ะพี่น้องถ้าตกแห้งกว่านี้ก็คือจะได้กิน หิมะกับน้ำเฮลูบอยแล้วจ้าพี่น้องจ้า โอ้มันเป็นละอองค่ะพี่น้องพี่น้องแต่ว่ายังไม่หนักเท่าไหร่เนาะจ้าเนาะ มาย่างระเบียงค่ะพี่น้องมาถ่ายแต่มุมเก่าๆเดิมๆ เดี๋ยวสาวตื้อไปถ่ายอยู่สวนเนาะจ้าเนาะ หิมะตกค่ะพี่น้อง ตอนนี้สาวตื้อกางร่มอยู่นะคะพี่น้องจ๋าโอ้มาหนักนะคะ ก็หนักอยู่นะเนี่ยได้อยู่นะดูดิ สาวตื้อกางร่มอยู่นะคะพี่น้องก็เลยอยู่ก็เลยยืนได้โดนค่ะพี่น้อง บ้านเฮาก็สิซิมซิมฮ้อนบ่จ้าพี่น้องบ้านเฮาฮ้อนบ่เดือนเมษาบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะใกล้สิสงกรานต์แล้วเนาะจ้าเนาะ เอาภาพ snow มาให้เบิ่ง snow ตกมาให้เบิ่งหิมะตกมาให้เบิ่งให้เบิ่งคลายร้อนเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็มาแล้วนะจ๊ะ ขาวๆจ้ะพี่น้องจ้า ระเบียงหน้าบ้านคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องบ่ทันได้ย้ายค่ะพี่น้องย้ายไปแล้วก็ขนขึ้นมานะคะ พี่น้องจ้า โอ้ย ตอนนี้ตรงระเบียงนะคะ ระเบียงหน้าบ้านค่ะพี่น้องจ้า มาตามนัดนะคะ หิมะที่นี่มาเดือนเมษาค่ะ หิมะที่ UK นะคะ สกอตแลนด์มาเดือนเมษาค่ะ มาตามนัดถ้าตกหนากว่านี้เดี๋ยวจะต้องเอากะละมังมาวางไว้เผื่อจะได้กิน หิมะน้ำให้ลูกบ่อยนะจ๊ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวลองไปถ่ายที่สวนอุ้ยมาหนักหนักอยู่นะคะพี่น้อง สาวตื้อถ่ายในฮ่มนะคะพี่น้อง ไหนสามีบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ไปว่าอย่างนี้ หนัก ถือว่าหนักเลยค่ะพี่น้องนี่ หนาวค่ะพี่น้อง สาวตื้อกำลังเก็บเสื้อผ้านะคะ รู้สึกว่าฮ้อนก่อนหน้านี่ รู้สึกว่าฮ้อนพี่น้อง รู้สึกว่ามันร้อนก็เลยเก็บเสื้อผ้าพี่น้องจ๋า เก็บเสื้อผ้าเข้าตู้แล้วนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เหมือนพายุนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เหมือนพายุบ้านเฮาพี่น้อง เดี๋ยวสาวตื้อไปถ่ายอยู่นำสวนนำหยังมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บางทีก็อาจจะโหลดลงเลยนะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะพี่น้อง คลิปหิมะตกมาอีกแล้วจ้ะ มาอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สาวตื้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ จ้าพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง พายุหิมะตกหนักเลยค่ะพี่น้อง ระเบิดลมลมค่ะพี่น้อง เป็นพายุเลยค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะ ภาพก็จะเป็นขาวดำอย่างนี้นะคะ ก็จะตกปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว พายุหิมะเนาะจ้าเนาะ เอาภาพพายุมาให้พี่น้องเบิ่งคลายร้อนนะจ๊ะ เมืองไทยอาจสิฮ้อนๆเนาะค่ะพี่น้อง สาวตื้อก็สิลงเรียวๆไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เข้ามาอีกแล้ว พายุหิมะค่ะ พายุหิมะ เข้ามาในบ้านนะพี่น้อง พี่น้องได้ยินเสียงบ่คะพี่น้อง แบบนี้เลยนะคะพี่น้องจ๋า สาวตื้อก็บ่ได้ออกไปพี่น้อง ก็อยากไปถ่ายอยู่สวนเด้ น้ำก็บ่ได้อาบพี่น้อง พ่อใหญ่สิพาไปบ่เด้อ ออกมาแบบข้างนอกแบบอย่างนี้เลยนะคะ โอ้โห โอเคค่ะพี่น้องจ้า โอเคจ้ะพี่น้อง เอาภาพหิมะ พายุหิมะลงนะคะเนาะ มาให้พี่น้องเบิ่งคลายร้อนอยู่เมืองไทยเดือนเมษา เดือนสงกรานต์นะคะ มาหยุดๆค่ะพี่น้อง ไปทางพุ้นแล้วพี่น้อง ก็แล้วแต่ลมเขาสิพาไปเนาะจ้าเนาะ โอ้ย คุณพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายค่ะ คลิปนี้พี่น้อง เอาพายุหิมะมาให้พี่น้องเบิ่ง อาจสิหนาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องจ้า มาจักสองมื้อก็สิหนาคือเก่า สาวตื้อสิได้กินเฮลูบอยน้ำแดงนะคะ โอเคจ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า